ผมมีเรื่องผีสองเรื่องมาให้ทุกคนได้ฟังกันครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ ที่แรกครับเกิดขึ้นที่ปัตตานีส่วนเรื่องที่สองเกิดขึ้นที่นคร ลองมาฟังกันดูนะครับว่าที่ไหนผีจะน่ากลัวกว่ากัน สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวในวันนี้ที่ทุกคนจะได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเนี่ยครับก็จะเป็นประสบการณ์สองเรื่องราวเลยครับที่เกิดขึ้นที่ทางแถบภาคใต้ เป็นสองจังหวัดที่ผมเชื่อว่า ผีเนี่ยค่อนข้างที่จะดุพอสมควร แต่ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจังหวัดที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ย มีใครรู้สึกว่าผีส่วนมากครับมันจะเป็นทางผีแถบแบบอิสลามเป็นผีที่แบบเป็นยินกันซะมากกว่าแต่เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับอย่างที่แรกเนี่ยครับเกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานี เป็นเรื่องราวของพี่กู้ภัยคนหนึ่งครับ ผมเนี่ยสปอยให้ฟังเล็กๆก็แล้วกันนะครับว่าคือพี่แกก็ทำงานเป็นกู้ภัยปกตินี่แหละครับอยู่ที่สายบุรี จนกระทั่งได้ไปเจอกับเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่แกครับ ไม่สามารถบอกให้ใครฟังได้ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นคร เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณตาของเขาเนี่ยเสียชีวิตไป พ่อกับแม่ก็เลยให้เขาเนี่ยนะครับมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณยายซึ่งพอหลังจากที่ตาเสียยายแกก็อยู่คนเดียวครับ แกก็เลยเหงา ตัวของเขาเองก็เลยต้องย้ายมาอยู่กับคุณยาย แล้วหลังจากนั้นครับ เหตุการณ์ความสยองขวัญมันก็ได้เกิดขึ้น สองเรื่องราวเรื่องนี้ครับก็อยากจะทุกคนลองฟัง แล้วก็ลอง บอกผมหน่อยนะครับว่า ระหว่างผีที่นคร กับผีที่ปัตตานี ที่ไหนเฮี้ยนแล้วก็ดุสยองขวัญอะไรมากกว่ากัน ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะครับและที่สำคัญนะครับนี่ก็ใกล้จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้ว อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะสิ้นปี ยังไงก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไป ไกลพอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเปิดคลิปนี้มาฟังตอนช่วงประมาณท้ายๆปีแล้วยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับสุขภาพแข็งแรงผ่านพ้นปีนี้เข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับเรื่องแรกเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังไปในตอนต้นครับเป็นเรื่องราวของพี่อาสากู้ภัยท่านหนึ่งที่สายบุรี ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าพี่ไอก็แล้วกันนะครับ คือเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นกับพี่ไอตอนแกอายุประมาณสิบแปดปีครับ แกเนี่ยเป็นอาสากู้ภัยอยู่ที่สายบุรีที่จังหวัดปัตตานี มีวันหนึ่งครับหลังจากที่พี่ไอครับเลิกเรียนเนี่ย เธอเองก็เข้ามานั่งอยู่ที่หน่วยกู้ภัยนี่แหละครับ เผื่อว่ามีเหตุอะไรฉุกเฉินจะได้ออกไปช่วยเหลือได้ทัน ก็นั่งเล่นอยู่ถึงประมาณห้าโมงครึ่งครับก็มีเคสเข้ามา เป็นเคสที่เรียกได้ว่าโหดพอสมควรเลยแหละครับ คือเคสนี้เนี่ยครับเป็นเคสที่ลูกเนี่ยครับใช้ปืนยิงพ่อเลี้ยง หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาศพพ่อเลี้ยงครับไปฝังไว้ที่หลังบ้าน ซึ่งชาวบ้านนะครับดันบังเอิญไปเห็นว่ามีมือครับโผล่มาจากดิน ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยครับให้นำเอาศพเนี่ยครับออกจากจุดตรงนี้ไป เธอเนี่ยพอได้รับแจ้งแบบนั้นมาครับแล้วก็พี่อาสากู้ภัยคนอื่นเนี่ยก็รีบพากันขับรถอะครับจากจุดที่ว่าสแตนบายกันอยู่นี้เนี่ย เดินทางกันไปที่บ้านหลังนั้นโดยทันที พอไปถึงนะครับก็มีการขุดหลุมอะไรเอาดินออกแล้วก็เอาศพอะครับขึ้นมาจากดินตรงนั้น ก่อนที่จะเอาศพเนี่ยครับนำไปส่งที่โรงพยาบาลสายบุรี เพื่อที่จะจัดการทำความสะอาดศพแล้วก็ชันสูตรพิสูจน์ศพอีกทีนึง ซึ่งในช่วงเวลาที่พยาบาลนะครับกำลังจัดการศพเนี่ย ตัวของพี่ไอครับกับอาสากู้ภัยคนอื่นอีกประมาณสามคน ก็คอยเป็นลูกมือครับคอยช่วยเช็ดตัวทำความสะอาด ห่อศพอะไรให้ แล้วหนึ่งในอาสากู้ภัยนั้นนะครับก็มีน้องคนหนึ่งที่เป็นอาสาใหม่ เพิ่งจะมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก ในระหว่างที่เธอกำลังยืนดูพยาบาลจัดการกับศพอยู่ดีๆนี่แหละครับ น้องคนนี้เนี่ยก็พูดขึ้นมาประมาณว่า เหม็นจัง กลิ่นอะไร ทุกคนที่ยืนตรงนั้นนะครับ ต่างพากันเงียบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทั้งนั้น เพราะทุกคนรู้ดีครับ ว่าถ้าเกิดได้กลิ่น เห็น หรือถ้าเจออะไรแปลกๆห้ามทักเด็ดขาด นี่มันเป็นกฎเหล็กของคนทำงานกู้ภัย พอหลังจากที่จัดการอะไรเสร็จครับ พวกเธอเนี่ยก็ไปส่งศพที่บ้านกันตอนประมาณช่วงสองทุ่มครึ่ง ก่อนจะกลับมาอยู่ที่หน่วยสแตนบายกันอีกครั้ง ซึ่งหลังจากที่มาถึงที่หน่วยนี่แหละครับ ตัวของคุณไอเองเนี่ยก็เดินเข้าไปคุยกับอาสาน้องใหม่ พูดประมาณว่าเออ เนี่ย ทีหลังอ่ะ ถ้าได้กิน เห็นอะไรแปลกๆอย่าพูดขึ้นมานะอย่าทักขึ้นมาเด็ดขาด มีอะไรอ่ะค่อยกลับมาเล่าที่หน่วยดีกว่า น้องอาสาที่ได้ฟังครับน้องก็ก็ยิ้มยิ้ม แต่เหมือนจะไม่ค่อยสนใจสิ่งที่เธอบอกเท่าไหร่ครับ เธอก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อ ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เก็บของกลับบ้าน พอหลังจากเก็บของเสร็จเนี่ยแหละครับก็กำลังที่จะเดินทางขี่รถเนี่ยกลับไปที่บ้านของตัวเอง ระยะทางจากหน่วยไปที่บ้านก็น่าจะประมาณเจ็ดกิโลครับ ถือว่าก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ เธอก็ขี่รถกลับไปตามปกติเนี่ยแหละครับ จนกระทั่งขี่มาใกล้จะถึงบ้านแล้ว ปรากฏว่าพ่อครับได้โทรเข้ามา เธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสายพ่อครับแล้วก็บอกว่าเออพ่อมีอะไรหนูขับรถอยู่ พ่อแกก็พูดตอบมาด้วยน้ำเสียงดุๆครับว่าเออ กลับก็ดึกแถมยังพาผู้ชายซ้อนท้ายอีกทำไมเป็นคนแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นจะดูไม่ดีนะลูกรู้ไหม เธอก็งงครับว่าพ่อพูดอะไร เธอก็พูดตัดบทไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรค่อยคุยกัน แล้วก็ตัดสายไปครับ เธอก็ขี่รถมาเรื่อยๆนี่แหละครับจนมาถึงที่บ้าน พอมาถึงที่บ้านเนี่ยก็พบว่าที่บ้านตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับ สักพักหนึ่งพ่อกับแม่เนี่ยก็ขี่รถเข้ามา จากนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็เข้ามาคุยกับเธอว่าทำไมทำตัวเหลวไหลแบบนี้ เธอก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับก็เลยถามพ่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเห็นอะไรมาหนูยังไม่ทำอะไรเลย พ่อก็พูดขึ้นมาเลยครับว่าเมื่อกี้พ่อกับแม่เพิ่งจะขี่รถไปหาเธอที่หน่วย ก็เห็นว่าไม่กลับบ้านสักทีก็เลยเป็นห่วงกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนระหว่างที่ขี่ไปเนี่ย คือพ่อก็ขี่สวนทางเธอพอดีแล้วพ่อก็เห็นว่ามีผู้ชายนั่งซ้อนท้ายเธอมา แต่ว่าพ่อเห็นคนเดียว แม่เนี่ยไม่เห็นด้วยหรอก พ่อก็เลยคิดว่าเธอเนี่ยแอบไปส่งผู้ชายมาก็เลยโมโหมาก พอรู้เรื่องทั้งหมดนี่แหละครับเธอก็อธิบายพ่อฟังว่าเธอเนี่ยขี่รถกลับมาคนเดียว ไม่ได้มีใครนั่งซ้อนท้ายมาเลย แต่พ่อก็ไม่เชื่อครับ เธอก็อธิบายอยู่นานมากว่าเธอเนี่ยกลับมาคนเดียวจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไปช่วยเหลือไปช่วยเคสที่ว่าเอาศพขึ้นมาจากดินลูกชายมันฆ่าพ่อเอาศพไปฝังไว้ เธอก็เล่าให้พ่อฟังครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเงี้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้น พอหลังจากที่นั่งคุยกับพ่อได้ประมาณชั่วโมงกว่านี่แหละครับ พ่อเนี่ยก็ทำท่าเหมือนว่าจะเริ่มเชื่อเธอขึ้นมาแล้ว หลังจากที่เคลียร์กับพ่อเสร็จเนี่ยเธอก็ลุกไปอาบน้ำครับเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้า แล้วก็เข้านอนตอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆหลังจากนอนไปได้สักพักหนึ่งครับ ยังไม่ทันได้หลับสนิทดีหรอก คือก็ยังอยู่ในช่วงอารมณ์แบบกึ่งหลับกึ่งตื่น อยู่ดีๆเนี่ยเธอรู้สึกแน่นหน้าอกครับ มันเหมือนมีคนมาทับ พอจะขยับตัวก็ขยับไม่ได้ อาการเนี่ยเหมือนโดนผีอำ เธอก็ตั้งสติครับแล้วก็ท่องดูอาในใจ หลังจากท่องไปได้สักพักหนึ่ง หูก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะ คือมันเป็นเสียงหัวเราะแบบเสียงโทนต่ำๆของผู้ชายครับดังขึ้นมาแบบ เฮ้อ เฮ้อ ฮึ เธอก็ไม่ได้สนใจครับก็ตั้งใจท่องดูอาต่อ แต่ยิ่งท่องเท่าไหร่ เสียงหัวเราะเนี่ยมันก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับเธอต้องท่องอีกอายัดหนึ่ง เสียงหัวเราะเนี่ยมันถึงได้หายไป แต่มันกลายเป็นว่ามีเสียงร้องในลำคอแบบอื เป็นเสียงเหมือนกับผู้ชายคนนั้นนะครับโกรธมาก ที่เธอเนี่ยไม่ยอมหยุด ทว่าหลังจากนั้นนะครับ ความรู้สึกที่มันแน่นหน้าอกเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไป จนเธอเนี่ยนะครับเผลอหลับ เช้าครับเธอตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่แบบไม่ค่อยสู้ดีนัก เธอก็เลยลาโรงเรียนนะครับหนึ่งวัน แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน ซึ่งช่วงเวลาบ่ายๆครับเธอก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีอาการที่ดีขึ้น แล้วก็เริ่มที่แบบว่าจะกลับมาดูเหมือนปกติ แต่ว่าหลังจากวันนั้นนะครับที่เธอรู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ย คืนนั้นเนี่ยเป็นคืนที่เธอครับเข้านอนไว แต่เธอก็ได้เจอกับเหตุการณ์เหมือนเดิม คือมันมีความรู้สึกเหมือนโดนผีอำ มีเสียงหัวเราะดัง เธอก็เริ่มใช้วิธีเดิมครับคือวิธีการท่องดูอา ซึ่งมันก็ได้ผล แต่ว่าหลังจากนี้ครับคืนต่อๆไปเนี่ย เธอก็ยังคงเจอกับเหตุการณ์เหมือนเดิม แล้วเธอก็จะใช้วิธีเดิมนี่แหละครับท่องดูอาสู้กับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เจอแบบนี้อยู่ประมาณสี่คืนติด และนอกเหนือจากนี้ครับเธอก็รู้สึกว่า ในห้องของเธอเนี่ย มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไป คือทุกๆครั้งครับที่ปิดไฟนอนเนี่ย เธอจะมีความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างมันอยู่ตรงมุมห้อง ในจุดที่มืดที่สุดนั่นแหละครับ มันเหมือนมีใครบางคนเนี่ย ยืนจ้องเธอมาจากมุมตรงนั้น แล้วตัวเธอเนี่ยก็เริ่มแบบอารมณ์ร้อนมากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดเนี่ยครับไม่ใช่ว่าเป็นการเห็นหรือเป็นการเจออะไรหรอกนะครับ แต่ว่าเธอเนี่ย ได้กลิ่นเหม็นๆกลิ่นเค็มๆ มันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับเป็นกลิ่นศพอะครับ กลิ่นนี้เนี่ยเธอได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่กลิ่นของฟอร์มาลีน มันเป็นกลิ่นแบบเหม็นๆเค็มๆผสมกับกลิ่นอับชื้นนะครับ แล้วกลิ่นนี้เนี่ยก็คือติดจมูกเธอมาเป็นเดือน แต่เธอก็ไม่กล้าบอกใคร กลัวว่าเดี๋ยวพูดไปเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อ จนกระทั่งมีคืนหนึ่งครับเธอออกไปซื้อของกินกับพี่สาวในตอนเย็น โดยก็ขี่รถกันไปแค่สองคนนั่นแหละครับ จังหวะที่เธอเนี่ยขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย รถเนี่ยมันก็ยวบลงไปครับ จนพี่สาวเนี่ยถามว่าทำไมหนักจังเนี่ย เธอก็เงียบไปสักพักหนึ่งครับไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจเนี่ยรู้ดีว่ามันผิดปกติ หลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาตลอดสองเดือนเต็มๆเลยครับ เธอเนี่ยก็ยิ่งกลายเป็นคนที่แบบเก็บเนื้อเก็บตัว หน่วยกู้ภัยที่เธอไปทุกเย็นหลังจากเลิกเรียนนะครับ นับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเธอก็ไม่ได้ไป คราวนี้เนี่ยครับพ่อกับแม่ก็เริ่มจับสังเกตได้ว่าเธอเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลก ก็เลยเข้ามาคุยเรื่องนี้กับเธอครับ เธอก็เลยได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสองเดือนนี่ครับให้กับพ่อแม่ได้ฟัง และพอพ่อกับแม่ได้ฟังก็คือตกใจเหมือนกันครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าพ่อกับแม่จะไม่เชื่อ แต่กลับกันครับทั้งสองคนเนี่ยเชื่อในสิ่งที่เธอเล่า และก็รีบพาเธอครับไปหาโต๊ะบม ก็คือเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้ในการบำบัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บ รวมไปถึงพวกพิธีกงพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับตามความเชื่อแล้วก็วิถีของชาวอิสลาม มันจะคล้ายๆกับหมอธรรมในพุทธเรานี่แหละครับ ซึ่งท่านนะครับก็ได้บอกว่าเพื่อนเธอเนี่ยครับที่ไปในวันนั้นเนี่ย ดันไปพูดจาไม่ดีใส่เขา เขาก็โกรธ เธอคิดได้อย่างเดียวเลยว่ามันน่าจะต้องเป็นเหตุการณ์ที่ว่าน้องอาสาคนนั้นนะครับทักขึ้นมาอย่างแน่นอน แต่เธอก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้ครับมันจะมาเกิดขึ้นกับตัวเธอ เพราะว่าตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้นนะครับมันก็กลายเป็นว่าตัวเธอเนี่ยเจอเรื่องแปลกๆมากขึ้น โต๊ะบม.ท่านก็เลยมีการทำพิธีตามศาสนาให้ครับ ซึ่งเธอรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างครับออกจากตัวเธอไป แล้วหลังจากวันที่ทำพิธีเสร็จนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เริ่มออกมาข้างนอกได้เริ่มไปที่หน่วยกู้ภัย และในวันที่เธอกลับไปอะครับเธอเนี่ยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปหาน้องอาสาคนนั้นเพื่อจะไปถามครับว่าเจอเรื่องอะไรแปลกๆไหม แต่กลายเป็นว่า น้องคนนั้นนะครับ ไม่ได้มาหน่วยกู้ภัยเลยตั้งแต่วันนั้น วันที่ว่าทักว่าได้กลิ่นอะไรแปลกๆตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ เธอก็เลยถามรุ่นพี่คนอื่นว่าเออ แล้วน้องหายไปไหนอะไรยังไง แต่คนอื่นนะครับพวกพี่ๆในหน่วยเนี่ยก็ไม่มีใครติดต่อน้องได้เลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยครับว่าน้องเนี่ยต้องเจอ แล้วเห็นอะไรเหมือนกับที่เธอนี่แหละครับเจอหรือเปล่า พอเธอเล่าให้กับพี่ๆในหน่วยครับได้ฟังว่าเนี่ยขนาดว่าตัวเธอครับไม่ได้เป็นคนทัก ยังเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้เลยที่หายไปเนี่ย ก็เพราะว่าทำใจไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น พี่ๆพอได้ฟังนะนะครับทุกคนเนี่ยเริ่มเป็นห่วงเธอ แต่คนที่เป็นห่วงมากที่สุดนะครับนั่นก็คือน้องคนนั้นนั่นแหละครับ คนที่มาทำงานกู้ภัยในวันแรก แล้วก็พูดจาแปลกๆในวันนั้น นับตั้งแต่วันนั้นมาครับตัวของคุณไอแล้วก็พี่ๆคนอื่นเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นหรือว่าเจอน้องอีกเลย เธอก็เลยไม่รู้ครับว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ย ได้เจอได้เห็นอะไรเหมือนกับที่ตัวเธอนั้นเจอมาหรือเปล่า นี่ก็เป็นประสบการณ์ของคุณไออะครับที่เธอเนี่ยได้เจอมาตอนที่ทำงานเป็นกู้ภัย นี่ขนาดว่าเธอใช้เวลาหลังเลิกเรียนนะครับ ทำในช่วงเลิกเรียนเสร็จก็มาช่วยงานของพี่ๆกู้ภัยที่สายบุรีต่อเนี่ย แค่ไม่ได้เป็นคนทักอะครับแค่ไปช่วยแบบอาบน้ำส่งน้ำศพอะไรอย่างเงี้ย เธอก็ไม่คิดเลยครับว่า เธอจะได้เจอกับเหตุการณ์ที่มันน่ากลัว จนทำเอาเธอเนี่ยแหละครับ กลายเป็นเหมือนกับคนจิตวิตกกลายเป็นคนแบบ เก็บตัวเป็นซึมเศร้าอะไรอยู่แต่บ้านไปเลย นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวจริงนะครับพูดถึงกฎเหล็กของพี่ๆกู้ภัยครับ ผมว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีกฎต่างกันใช่ไหมครับบางที่ครับเขาก็จะถือว่าห้ามพูดว่าวันนี้ ไม่มีอะไรทำเลยวันนี้อุบัติเหตุน้อยจังอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ แต่ละที่ก็จะมีกฎเหล็กต่างไปผมไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆกู้ภัยครับฟังคลิปหลอนตามสั่งเราอยู่หรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้อ่านหน่อยนะครับว่ากฎเหล็กของที่แต่ละที่ครับเขามีอะไรประมาณไหนบ้างลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ไหนน่าสนใจเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านบน ส่วนเรื่องราวที่สองครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นคร เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะเล่าทุกคนได้รับฟังกันมาก เพราะว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับชื่อว่าคุณนนท์นามสมมุตินะครับได้ส่งเรื่องราวมา บอกว่าเขาอะครับได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณยาย ซึ่งก็เป็นบ้านที่เมื่อก่อนนะครับคุณยายเนี่ยอาศัยกับคุณตา หลังจากที่คุณตาเสียครับพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ให้ย้ายมาอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนกับคุณยาย แล้วหลังจากนั้นมาครับ มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับคือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่คุณนนท์นะครับได้ไปเจอกับเรื่องสยองขวัญในบ้านของคุณยาย คือคุณตาครับเขาจะมีญาติอยู่คนหนึ่งที่ใกล้ๆบ้านนั่นแหละ แกก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณตานั่นแหละครับซึ่งบ้านของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าคุณยาย แกชื่อว่ายายอัดก็แล้วกันนะครับ ยายอัดเนี่ยแกจะชอบมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านของคุณยายเขาเป็นประจำ คือมานั่งกินหมากบ้างมานั่งคุยอะไรกันตามภาษาคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละครับ แต่ตัวของเขาเนี่ยกับยายอัดนะครับจะไม่ค่อยถูกโฉลกกัน เพราะว่ายายอัดเนี่ย แกเป็นคนปากแรง เป็นคนแบบขี้จุกจิก แกชอบด่าว่าเขาเนี่ยไม่ช่วยทำงานทั้งๆที่แบบตัวเขาเองก็ช่วยงานที่บ้านช่วยยายเก็บข้าวเก็บของอะไรจนเขาอะครับทะเลาะกับแกบ่อย ซึ่งมันไม่ใช่แค่แบบทะเลาะธรรมดานะครับไม่ใช่แบบคนแก่แซวเด็กแซวลูกแซวหลานนะครับ แต่มันถึงขั้นว่าคุณนนท์นะครับเริ่มใช้คำพูดหยาบคายด่าทอใส่กันเลย จนมีวันหนึ่งครับยายอัดเนี่ยแกล้มป่วย แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับแกก็เสียชีวิตไป เขาก็ไม่ได้ไปงานศพของยายอัดหรอกครับแล้วก็ไม่ได้ไปจุดธูปขอขมาโหสิกรรมแต่อย่างใด ซึ่งทางภาคใต้ครับก็มีความเชื่อว่าถ้าหากใครเสียชีวิตเนี่ยจะขออโหสิกรรมกันเพื่อไม่ให้มีอะไรติดค้าง แต่ว่าตัวของคุณนนท์นะครับก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตัวแกเนี่ยไม่ได้ชอบขี้หน้าของยายอัดเลยก็เลยไม่อยากแม้แต่จะไปงานศพครับพูดง่ายคือเกลียดกันจนไม่อยากจะไปเผาผี แต่ว่าคุณยายของคุณนนท์เนี่ยก็คือไปงานศพของยายอัดเนี่ยปกติครับ ด้วยความที่ผมเล่าให้ฟังว่าคุณนนท์เนี่ยครับย้ายมาอยู่กับคุณยายกันสองคนหลังจากที่คุณตาเนี่ยเขาเสียชีวิตไป ยายเนี่ยก็จะเดินทางไปงานศพทุกวันครับตัวคุณนนท์เนี่ยก็จะอยู่บ้านคนเดียวนั่งเล่นดูทีวีอะไรไป คือหลังจากที่งานศพของยายอัดนะครับถูกจัดขึ้นไปเนี่ย แล้วก็จนกระทั่งถึงวันเผา พอเผาศพยายอัดเสร็จได้ประมาณสองวันนะครับ มันก็มีเรื่องราวแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้น คือวันนั้นเนี่ยตัวคุณนนท์ก็กำลังนั่งอยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละครับ ซึ่งที่หน้าบ้านเนี่ยของคุณยายครับแกจะติดเหมือนกับไฟโซลาร์เซลล์เอาไว้ และไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับมันจะเป็นไฟที่มีเซ็นเซอร์ทำงานตอนที่มีคนเดินผ่าน คือเขาเนี่ยก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับกำลังเขียนนู่นเขียนนี่อยู่ อยู่ดีๆไฟโซลาร์เซลล์ดวงนี้มันก็ติด ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับคิดว่าน่าจะเป็นพวกหมาพวกแมวเดินผ่านอะไรอย่างนี้ พอผ่านไปประมาณห้านาทีครับ ไฟเนี่ยมันก็ยังติดอยู่ เขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมาดูครับแล้วก็หันไปมองดูรอบๆก็ไม่เห็นจะมีวี่แววของตัวอะไร เสียงหมาเสียงแมวอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ยิน เสียงคนเดินผ่านมาก็ไม่ได้ยิน เขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีก็เลยเก็บของเนี่ยครับเก็บพวกสมุดสมุดที่ตัวเองกำลังเขียนนะครับ เข้ามานั่งทำงานอยู่ในห้องนอนตัวเอง พอหลังจากเก็บทุกอย่างอะไรเสร็จนี่แหละครับ ก็ปิดประตูบ้าน และในตอนที่กำลังใส่กลอนประตูเนี่ยครับ ปรากฏว่าหมาแถวบ้านเนี่ย จู่ๆมันก็หอนขึ้นมากันเป็นทอดๆไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของเขา เขาก็ขนลุกอะครับ ในใจตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกกลัวมาก ก็เลยรีบล็อกกลอนประตูแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง วันต่อมาครับช่วงประมาณสักสี่ทุ่ม ขณะที่ตัวเองกำลังนอนเล่นเกมอยู่ในห้องนี่แหละครับ มันก็มีเสียงดังตึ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 ง คือมันเป็นเสียงที่ดังมาจากบนหลังคาครับ คล้ายกับมีใครเนี่ยปาหินใส่หลังคา ซึ่งทีแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นธูปอะครับลอยตามลมมา ซึ่งกลิ่นธูปนี้เนี่ยมันแรงมาก มันเหมือนกับมีใครอะครับจุดธูปอยู่ในห้องของเขายังไงอย่างนั้น เขารู้สึกใจคอไม่ค่อยดีครับก็เลยปิดเกมแล้วก็ห่มผ้าคลุมโปงนอนในทันที จนกระทั่งตัวเองอะครับเผลอหลับไป เช้าวันต่อมาครับก็ต้องตื่นขึ้นมา แล้วตื่นขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยก็ตื่นมาด้วยอาการที่ปวดหัวเหมือนจะไม่สบาย วันทั้งวันนะครับเขานอนซมอยู่ในห้องไม่ได้ไปไหน จนเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ เขานึกขึ้นได้ว่า วันนี้เนี่ยลืมซักชุดพละ ซึ่งเขาจะต้องใส่เรียนในวันพรุ่งนี้ เขาก็เลยฝืนลุกขึ้นมาครับซักชุดพละเสร็จปุ๊บ ในตอนที่ซักชุดเสร็จเนี่ยก็เอาผ้าครับไปตากไปแขวนอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งอะไรไม่รู้ครับดลจิตดลใจให้เขาเนี่ย เงยหน้าขึ้นไปมองบนหลังคาบ้านยายอัด เขาเนี่ยมองขึ้นไปแล้วก็จินตนาการนะครับว่า เฮ้ยถ้ายายอัดเนี่ยมายืนอยู่บนหลังคาเนี่ยจะเป็นยังไงวะ พอคิดได้อย่างนั้นนะครับ เขาเนี่ยก็ขนลุกไปทั้งตัว คือแค่คิดนะครับก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากแล้ว ด่าตัวเองว่าคิดอะไรไปมั่วซั่วจริง จากนั้นนะครับเขาก็พอตากผ้าเสร็จก็รีบเข้าไปในบ้านครับใส่กลอนประตูแล้วก็อาบน้ำนอน วันนั้นนะครับเขาไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเผลอหลับไปตอนไหน แต่หลังจากที่ตัวเองหลับไปครับ เขาก็ฝัน เขาฝันว่าตัวเองเนี่ยครับเหมือนกับย้อนกลับไปในตอนเย็น ตอนที่ตัวเองกำลังซักชุดพละนั่นแหละครับ โดยหลังจากที่เขาซักชุดพละเสร็จเนี่ย เขาก็เอาผ้าไปตากที่ราวแขวนผ้าหน้าบ้าน แล้วก็เงยขึ้นไปมองหลังคาบ้านยายอัด คือในความฝันนะครับมันเหมือนกับตอนที่เกิดขึ้นจริงๆในตอนเย็นนั้นเลยครับทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันกับตอนเย็นเลยครับ แต่สิ่งที่มันต่างไปจากเดิมคือ ในความฝันวันนี้ครับ บนหลังคาบ้านเนี่ย มันดันมียายอัดน่ะยืนอยู่บนนั้นจริงๆสภาพที่เห็นคือแกครับใบหน้าเหลืองซีด ดวงตาเนี่ยลึกโบ ตรงจมูกครับมีสำลีเนี่ยอุดเอาไว้ แล้วก็มองเขาลงมาจากบนหลังคา มันมีเสียงเสียงหนึ่งครับพูดขึ้นมาว่า มึงอยากเห็นกูนักใช่ไหม เนี่ย กูมาให้มึงเห็นแล้ว ในฝันตอนนั้นเขาตกใจมากครับ คือเขาแทบจะช็อกเลยครับ ขนาดว่าตัวเองเนี่ยฝันแต่ยังรู้สึกว่าตกใจจนแบบวิ่งหนีเลย เขาก็วิ่งหนีมาที่หน้าบ้านของลุงครับแต่ยายอัดเนี่ยยังวิ่งตามเขามา คือเสียงเท้าครับดังไล่หลังมาตึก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  เขาก็วิ่งไปแล้วก็หันดูไปเพื่อที่จะดูว่าแกอยู่ไกลไหม แต่ในนั้นนะครับในความฝันเนี่ย ยายอัดแกวิ่งเร็วมากครับวิ่งเร็วพอๆกับยายสปีดเลย และไม่กี่วินาทีต่อมาครับ ยายอัดก็วิ่งตามตัวเขาทัน แล้วก็มาคว้าเอามือเขาครับได้ จังหวะนั้นนะครับเขารู้เลยว่าเขาโดนจับเข้าที่ข้อมืออย่างเต็มแรง ด้วยความตกใจครับก็สะบัดมือทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้าน เขาเนี่ยกลัวมากครับ ในฝันเนี่ยคือวิ่งมาจนแบบเหงื่อเนี่ยท่วมตัวคือในคืนนั้นนะครับเขาจำได้เลยว่าเช้ามาครับ ที่นงที่นอนเนี่ยคือเปียก พูดง่ายๆคือในค่ำคืนนั้นนะครับ คุณนนท์เนี่ยถึงขั้นกลัวจนฉี่รดที่นอนเลยครับ และพอเช้ามาเนี่ยแกก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้ครับที่เจอเนี่ยให้กับคุณยายได้ฟังเลย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวยายจะหาว่าเขาอะครับงมงาย ก็เลยเก็บเรื่องนี้ครับเอาไว้แล้วก็ตัวเองก็อาบน้ำไปโรงเรียนอะไรตามปกติ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับ กลายเป็นว่าวันนั้นนะครับเขาก็ไปโรงเรียน แล้วตัวเองก็ป่วยครับคือป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุเลยอยู่ดีๆก็แบบปวดเนื้อปวดตัว เมื่อยคออาการเนี่ยเหมือนคนจะเป็นไข้ครับแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดี สัญชาตญาณมันบอกเลยครับว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับที่เขาเนี่ยฝันถึงยายอัดอย่างแน่นอน พอหลังจากกลับมาที่บ้านในวันนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ครับให้กับยายได้ฟัง เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีครับ ยายเนี่ยพอได้ฟังครับยายแกก็โมโหครับแกก็พูดเสียงดังเลยครับแย่ไหม อีอัดนี่มึงมาแฝงอยู่ร่างกลางกูทำไมแย่ไหมแกก็ด่าด่าครับไปไหนก็แกก็ด่าแกก็แช่งไม่ให้ผุดไปเกิดอยู่งั้นครับ จนยายครับรู้สึกว่าแกเหมือนประมาณว่าแกก็อยากจะ ช่วยเหลือเขาแกก็เลยไปทำน้ำมนต์นะครับมาให้ให้ค่าตัวคุณนนท์เนี่ยครับได้กิน แล้วแกก็พาคุณนนท์นะครับไปหาพระแถวบ้าน วัดที่ไปครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยชื่อว่าวัดควรซ่าน ผมถ้าผมออกเสียงผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วพอเมื่อไปถึงนะครับ คุณยายก็เล่าเรื่องนี้ให้กับหลวงพ่อท่านได้ฟัง พระท่านก็พูดประมาณว่าที่ยายอัดเนี่ยมาหาก็เพราะว่าตัวเราเนี่ยไปคิดถึงเขา ถ้ามีเขามายืนอยู่นั้นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาปรากฏตัวให้เห็น หลวงพ่อเนี่ยท่านก็เลยพรมน้ำมนต์ผูกข้อไม้ข้อมืออะไรให้ครับแล้วท่านก็พูดประมาณว่าหลังจากนี้เขาไม่มากวนแล้ว กลางค่ำกลางคืนก็อย่านึกพิเรนอะไรอีกก็แล้วกัน และหลังจากวันนั้นนะครับที่กลับมาที่วัดเนี่ย เขาก็พยายามจะไม่คิดมากครับพยายามที่จะไม่คิดว่าอย่าอย่าเจออย่าท้าทายอย่าอะไรคิดพิเรนอะไรแบบนั้นอีกเลย ทำให้เขาอะครับก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับยายอัดอีกแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวนะครับพอได้อ่านแล้วผมก็รู้สึกว่าเออ ตัวเองอะครับเหมือนประมาณว่าแบบ ตัวอย่างพูดง่ายๆคือตัวผมเองอะ ก็ชอบแบบแพ้เสียงในหัวครับผมว่าเรื่องนี้คุณนนท์ก็คงจะแพ้เสียงในหัวตัวเองเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้ายายอัดมายืนอยู่หลังคามาจะเป็นยังไง บางทีครับเราไปในสถานที่ที่แบบ น่ากลัวน่ากลัวเอาอย่างง่ายครับอย่างทริปล่าสุดเนี่ยผมไป งานศพของคุณตาที่จังหวัดพะเยามาเนี่ยครับ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า ต้องนำศพของคุณตาครับไป ยกโลงขึ้นไปใส่ในเตาเผาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็มีบางทีเราก็คิดเล่นๆนะครับว่าเออถ้าเกิดแบบ บนแบบเมนมีแบบเห็นเราเห็นนู่นเห็นนี่อะไรแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงคือก็พยายามก็บอกตัวเองครับว่าเอออย่าไปคิดอะไรแบบนี้ถ้าเกิดมันมีจริงๆเนี่ย จะทำยังไง พอได้อ่านเรื่องราวของคุณนนท์แล้วผมก็รู้สึกเลยว่าเออ บางทีครับถ้าเราแพ้เสียงในหัวแล้วมันเจอของจริงขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ คงจะสยองขวัญน่าดูเลยเพราะว่าอย่างที่คุณนนท์เจออย่างเงี้ยครับก็คงเป็นเรื่องราวที่แบบไม่มีใครอยากจะเจออย่างแน่นอนครับคือแค่คิดเล่นๆเนี่ยก็มาให้เห็นกันจริงๆเลย ยังไงก็ ผู้ฟังทางบ้านท่านใดครับที่ได้ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้วก็ พยายามอย่าแพ้เสียงในหัวตัวเองก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะได้เจอกับเรื่องราวแบบนี้เหมือนกับที่คุณนนท์นั้นได้เจอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสองเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สองจังหวัดในภาคใต้ เรื่องแรกเกิดขึ้นที่ปัตตานี เรื่องสองเกิดขึ้นที่นคร ลองเทียบดูนะครับว่าสองเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเรื่องไหนน่ากลัวสำหรับคุณ ถ้าสำหรับผมนะครับผมยกให้เรื่องที่สองเลย ยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเรื่องไหนน่ากลัวระหว่างเรื่องแรกกับเรื่องที่สอง ยังไงก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า โชคดีไม่เจอผี สำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวสยองขวัญนะครับคุณก็ไม่ควรพลาดที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง nuenglc ไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนใหม่ๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ